สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้า ตรงนี้เป็นกำลังใจให้เราทีมงานง่ายๆนะอีหอยหลอดทุกคนนะจ๊ะเอาเมื่อคืนนี้ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่มีอยู่คู่เดียวเลย น่าสนใจมากมากที่สุดมากแบบบ้าไปเลยบ้าไปเลยเอฟเอครับรอบที่ 5 นั่นเองนะจ๊ะรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะเมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตกรอบไปแชมป์เก่าคาบ้านให้กับฟูแล่มเจ้าสัวน้อยนะจ๊ะหลังจาก 120 นาทีเสมอกัน 1-1 โดยจุดโทษยูไนเต็ดแพ้ไป 3-4 นะจ๊ะ2คนของยูไนเต็ดที่ยิงไม่เข้าก็คือวิกตอร์เดอะถอยลินเดเลิฟแล้วก็โจชัวเดอะลีลาดอาจารย์ดูเซิร์กเซ่ตัมแต่เดมแต่เดม ตำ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 ยิงไม่เข้า 2 คนแพ้ฟูลแลมไป 3-4 ตกรอบหยุดเส้นทางการป้องกันแชมป์เอฟเอคัพไว้ที่รอบ 5 นั่นเองนะจ๊ะแม่ชั่วโมงนี้น่าจะยับเยินเกินห้ามใจและสำหรับยูไนเต็ดของรูริมรูเบนโอริมนะจ๊ะเดี๋ยวกลางสัปดาห์ไปเยือนเรอัลโซเซดาดอีกหนักอีกสุดสัปดาห์ที่จะมาถึงนี่เจอกับอาร์เซนอลอีกก็หนักอีก ทำใจดีๆไว้เด้อเด็กผีทุกคนเด้ออ่ะแม่เห็นตั้งกันอยู่แบบนี้นะจ๊ะวันนี้เรื่องเล่าเซ้าซี้ของเราเนี่ยนะมากับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่งนะจ๊ะทุกคนนะอย่างที่บอกไปใครที่ติดตามเจ๊ดำมาตลอดเนี่ยรู้อยู่แล้วนะว่าไข่กรูมมิ่งของเราเนี่ยนะจะแวะมาทักทายกันอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะเพราะว่าเจ๊เองเนี่ยใช้เองอยู่แล้วด้วย อย่างที่เคยบอกไปนะว่าการกำจัดขนเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนวัยไหนอายุเท่าไหนเนี่ยล้วนจำเป็นทั้งนั้นเลยนะจ๊ะยิ่งเจ๊ดำเนี่ยนะหรือว่าเพื่อนๆในศาลาธรรมศพลีกเนี่ยนะทุกคนเตะบอลเป็นประจำรวมไปถึงทีมพ่อพลบด้วยเนี่ยอันนี้ต้องใช้เลยเพราะอะไรรู้ไหมมันมีทั้งความอับชื้นนะแบคทีเรียสะสมจากกลิ่นเหงื่อด้วยรวมไปถึงกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วยนะจ๊ะการมีไข่กรูมมิ่งเข้ามาเนี่ยนะจะเป็นตัวช่วยเจ๊บอกเลยว่าสบายหายห่วงนะจ๊ะเอางี้พวกแกบางคนเนี่ยจะกลัวว่าเจ๊ครับไม่เคยใช้เลยอะครับกลัวมันจะบาดอะไรแบบนี้ไหมอะครับบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าเขามีนวัตกรรม Safe Tech นะจ๊ะอ่อนโยนต่อน้องชายไม่บาดแล้วก็ไม่คันด้วยนะอ่ะนี่เลยเดี๋ยวสาธิตให้ดูนี่เครื่องเป็นแบบนี้แล้วเวลากดปุ่มเปิดนี่กดง่ายๆปึ๊บนี่ได้ยินเสียงไหมงิงงิงงิงแบบนี้นะไม่บาดไม่คันแน่นอนนี่ ไถไปเลยนี่ไถไปได้เลยนี่นะ นี่ไม่มีปัญหา เกลี้ยงเกลาแล้วก็ สะดวกสบายมากไม่บาดไม่คันแน่นอนนะว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าเลยนะก็หายห่วงได้เลยนะจ๊ะเพราะเป็นการเล็มใบมีดเนี่ยจะอยู่ด้านในจะไม่สัมผัสกับผิวโดยตรงนะพวกแกนะตรงไอ้ย่นๆเนี่ยนะเนี่ยตรงผิวย่นหรืออะไรเงี้ยไอ้ช่วงจังหวะแบบนั่นแหละนะตะไปเราอะนะเป็นย่นๆเนี่ยก็พยายามดึงให้มันตึงๆแล้วก็ค่อยๆไถค่อยๆเล็มไปเลยนะที่สำคัญเล็มได้ทุกส่วนนะพวกแกนะ บอกเลยว่าใช้เสร็จเดี๋ยวล้างน้ำได้เลยกันน้ำ 100% นี่นะถ้าใครไม่อยากให้มันสั้นเกินไปเขามีรองหวีมาให้นี่ แกะออกมานี่ก็เป็นแบบนี้นี่ เวลาสวมก็สะดวกใช้ง่ายนี่ไม่ต้องห่วงเลยนี่เข้าไปเลยโป๊ะนี่ตรงนี้ฟึบนี่แค่นี้เองแก๊กเดียวอยู่เลยนะจ๊ะแล้วก็มีรองหวีแถมให้2ขนาดนะรับประกัน1ปีเต็มมีให้เลือกด้วยกัน3สีนะจ๊ะสีดำสีเบจแล้วก็สีฟ้าก็ไปจัดกันได้เลยนะจ๊ะเผื่อซื้อให้แฟนก็เลือกสีที่เขาชอบได้ด้วยนะแล้ววันนี้นะจ๊ะ 3.3 เนี่ยลดใหญ่แห่งปีนะบอกเลยว่าเหลือเพียง 1,636 บาทแถมฟรีใบมีดมูลค่า659 บาทด้วยเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยนะจ๊ะเจ๊มีโปรลับที่ทางไข่กรูมมิ่งเขาแอบกระซิบมาเนี่ยนะจะเอามาบอกพวกแกตอนท้ายคลิปรอติดตามมาได้เลยนะนี่อ้าวนั่นคือเรื่องราวดีๆจากไข่กรูมมิ่งนะจ๊ะ ใครมี plan ทัวร์ดูบอลห้ามพลาด 2025 นี้นะจ๊ะเจ๊ดำขอชวนทุกคนบินลัดฟ้าไปอังกฤษด้วยกันกับ Real Fan Travel and Sport นะที่จะพาทุกคนไปเชียร์ติดขอบสนามแบบจัดเต็มทั้ง 2 แมตช์ได้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลเจอกับเอเวอร์ตันนะถือว่าเป็น2ดาร์บี้แมตช์ที่สุดมันแน่นอนนะพวกแกนะเพราะมีกิจกรรม special สุดว้าวคือไปลงเล่นในสนามซ้อมของลิเวอร์พูลในทัวร์ Ultimate Experience ที่มีแค่ปีละ 2 ครั้งเท่านั้นนะจ๊ะ 1-9 เมษายน 2025 นี้นะรีบจับจองทักกันเข้ามาได้เลยในเพจ Real Fan Travel and Sport ลิงก์เพจและเว็บไซต์จะดำแปะไว้ใต้คลิปให้เรียบร้อยนะจ๊ะและนอกจากดูบอลแล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรมอื่นๆอีกจัดเต็มเลยนะไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเมืองแบล็กพูลเมืองตากอากาศริมทะเลทางตอนเหนือของเมืองลิเวอร์พูลนะจ๊ะทัวร์สนามแอนฟิลด์โอลด์แทร็ฟฟอร์ดช้อปปิ้งย่านใจกลางเมืองลิเวอร์พูลและอีกเยอะมากๆในโปรแกรมทัวร์นี้นะเจ๊บอกเลยโปรแกรมเที่ยวเจ๊ได้มาประมาณ10กว่าหน้ากระดาษ A4 นะพวกแกนะบอกเลยว่ามากับ Real Fan จัดหนักจัดเต็มแน่นอนฝากไว้ด้วยนะจ๊ะย้ำนะเราจะเดินทางกันวันที่ 1-9 เมษายน 2025 นี้นะจ๊ะช่องทางการติดต่อสอบถามเข้าไปกันได้เลยนะที่เพจ Real Fan Travel and Sports หรือง่ายๆเลื่อนลงไปด้านล่างจะดำแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ add ไลน์กันไปได้นะที่ @realfan789 หรือสะดวกโทรได้เลยที่ 085 999 6592 แล้วเจอกันนะจ๊ะไปดูบอลกับเจ๊ดำมันแน่นอนนะจ๊ะอะไรจุกรู ทีนี้ไปดูกันที่เรื่องราวข่าวคราวอัปเดตในวงการลูกหนังโลกกันบ้างนะไปกันที่ควันหลงหลังเกม เอฟเอ คัพรอบ 5 นะจ๊ะหรือว่า 16 ทีมสุดท้ายฤดูกาลนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านให้กับฟูแล่มไปในการดวลจุดโทษ 3-4 หลังจากเสมอในเวลา 120 นาที 1-1 เนี่ยนะจ๊ะเล่นเอาเดอะหนวดนะรูเบน อโมริมหรือว่ารูริมเนี่ยนายใหญ่วัยรุ่น 40 ขวบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ BBC หลังจบเกมเนี่ยนะเขาบอกว่าเป้าหมายที่แท้จริงของแมนยูไนเต็ดตอนนี้คือกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้มึงไหวไหมนี่ไอ้หนวดกูถามจริงๆเลยว่ามึงไหวหรือเปล่า เนี่ยมึงตกรอบเอฟเอคัพในลีกมึงอยู่อันดับ 15 มึงบอกว่ามึงอยากจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมึงบ้าแล้วมึงบ้าแล้วนี่มึงธาตุไฟมึงแตกแล้วไอ้หนวดกูบอกให้นะรูริมบอกแบบนี้เลยบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายหลักของเราก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนั่นละโอ้ยรู้ดีว่าเราแพ้เนี่ยนะแล้วก็พลาดด้วยถ้วยรางวัลในฤดูกาลนี้หายไปอีกถ้วยนึงแต่เป้าหมายของลูและสโมสรแห่งนี้ยังเป็นการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ลูก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนแต่ว่าเรามีเป้าหมายอยู่แล้วก็เดินหน้าต่อไปไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะมาบอกว่าเอ้ยเวลากี่ปีกี่ปีเราจะคว้าแชมป์ได้แต่ว่าเวลาผ่านไปนะเราจะรู้เราจะเข้าใจซึ่งกันและกันทั้งตัวลูเองทั้งตัวผู้เล่นเองเข้าใจกันแบบลึกซึ้งเลยละทีเนี้ยเราจะรู้แล้วว่าต้องทำอะไรกันกับทีมนี่แล้วก็อนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายเราคือคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็รอดูกันต่อไปในอนาคตเด้อหนักนะอันนี้บทสัมภาษณ์นี้หนักมากต่อให้นักข่าวจะถามว่าเอ้ยตกลงเอายังไงเป้าหมายของคุณเป็นยังไงอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะคุณก็ไม่ควรพูดเรื่องนี้โอเคละรู้ว่าเป็นเป้าหมายในใจว่าเฮ้ยจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้เนี่ยนะแต่ดูสภาพทีมด้วยบ่ายเบี่ยงตอบเรื่องอื่นก็ได้ไม่ต้องจริงใจทุกอย่างไม่ต้องพูดทุกเรื่องที่คิดไม่ต้องพูดทุกอย่างที่รู้สึกก็ได้บอกไปว่าเราจะโฟกัสในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ให้อันดับดีที่สุดหรือโฟกัสในยูโรปาลีกหรืออะไรก็ได้เยอะแยะที่ไม่ใช่คำพูดที่บอกว่าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่ะ อันนี้เจ๊ว่า นะชักเละแล้วตอนนี้นะสำหรับรูเบน อโมริมหรือว่าไอรูริมนั่นเองอ้าวทีนี้เรื่องราวแย่ๆมันยังคงออกมาจากโรโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแล้วก็แคริงตันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เสมอนะพวกแกนะล่าสุดเดอะซันโดยพี่โป่งนะจ๊ะมันง่ายเกินไปใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่แล้วสื่อจอมเสี้ยมของอังกฤษเขาเนี่ยนะเขารายงานออกมาว่าล่าสุดยูไนเต็ดเตรียมจะลดโค้ชและก็นักเตะเยาวชนของทีมด้วยในชุดอะคาเดมี่เนี่ยนะเขาบอกว่าจะมีการเลิกจ้างทีมโค้ชอะคาเดมี่เพื่อปรับลดโครงสร้างพนักงานรวมไปถึงการรับนักเตะอะคาเดมี่เข้ามาเนี่ยก็จะมีการสกรีนอย่างหนักแล้วก็รับจำนวนจำกัดมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะโดยเดอะซันบอกไปถึงว่ายูไนเต็ดโดยเซอร์จิมแรดคลิฟและกลุ่มทุนอินออสที่บริหารเรื่องฟุตบอลเนี่ยนะเตรียมจะตัดลดจำนวนพนักงานรวมไปถึงบรรดาโค้ชอะคาเดมี่ด้วยนั่นเองนะโดยนิคคอกซ์ผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะก็ส่งอีเมลถึงผู้ปกครองอะคาเดมี่ทุกคนเลยว่านี่คือหนึ่งในการลดต้นทุนเพื่อให้สโมสรเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพและคล่องตัวมากขึ้นหรือว่า lean องค์กรนั่นเองนะจ๊ะแหล่งข่าวเขารายงานว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหลายคนเนี่ยก็บอกว่าสิ่งที่สโมสรทำเนี่ยมันน่าโมโหมากเลยนักเตะทุกคนเนี่ยลูกๆหลานๆเราในอะคาเดมี่เนี่ยรอคอยเลยนะว่าจะมาเจอกับบรรดาโค้ชของเขาสุดท้ายเนี่ยนะโค้ชของเขาหรือคุณครูของเขาต้องมาโดนไล่ออกเนี่ยโอ้โหเด็กบางคนก็ร้องห่มร้องไห้โค้ชบางคนก็มีน้ำตาด้วยพ่อแม่ผู้ปกครองก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับสโมสรนี้กันแน่นั่นน่ะสิอย่าว่าแต่พ่อแม่ผู้ปกครองหรือโค้ชอะคาเดมี่เลยตอนนี้เจ๊ดำเริ่มสงสัยแล้วว่าแม่งเกิดอะไรขึ้นกับทีมที่กูเชียร์วะเนี่ยเละเทะไปหมดตอนนี้นะทีนี้ไปดูอดีต CEO ของแมนยูไนเต็ดอย่างปีเตอร์เคนยอนบ้างแล้วกันนะจ๊ะเจ้าตัวเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะเตือนเลยสำหรับกลุ่มทุนอินออสแล้วก็เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยนะว่าตอนนี้ยิ่งทำอะไรยิ่งทำให้สถานการณ์ในโอลด์แทรฟฟอร์ดมันย่ำแย่และยุ่งเหยิงมากขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตระกูลเกลเซอร์นั่นเองนะจ๊ะซึ่งเคนยอนเนี่ยเคยเป็นหนึ่งใน CEO ยุคต้นๆ millennium ของแมนยูไนเต็ดนะก่อนจะ move ไปทำงานให้กับโรมันอับราโมวิชในเชลซีฐานะการขาดรักนั่นเองนะจ๊ะโดยเคนยอนเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่ามันมีทีมมากมายนะที่ใช้เงินซื้อนักเตะเข้ามาให้กับโค้ชที่มีการเล่นแบบหนึ่งพอถึงสักพักก็ปลดเข้าไปปลดเสร็จปั๊บไปเอาโค้ชคนใหม่เข้ามาแล้วผู้เล่นที่ซื้อมามันจะ work หรือไงมันไม่เกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินแล้วนี่แม่งคือความโง่ความงี่เง่าความซื่อบื้อเงินแม่งซื้อความสำเร็จไม่ได้หรอกจะมาจ่ายนักเตะ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทุกคนได้เหรอมันเป็นไปไม่ได้เคนบอกเลยนะถ้าคุณฉลาดพอเนี่ยนะคุณต้องดึงนักเตะมาอยู่ยูไนเต็ดแบบที่ไม่ต้องใช้เงินจ่ายแพงกว่าทีมอื่นตอนยุคที่เคนทำงานกับป๋าเฟอร์กี้เนี่ยนะพอนักเตะมาขอขึ้นค่าเหนื่อยปั๊บเนี่ยนะป๋าบอกเลยว่าขายแม่งทิ้งไปซะเพราะยูไนเต็ดไม่ใช่สโมสรที่มาจ่ายค่าเหนื่อยแพงสุดเราจ่ายแบบพอดีและดึงดูดผู้เล่นเสมอเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะปัญหาของยูไนเต็ดคืออะไรไม่มีการสืบทอดตำแหน่งที่ดีตอนนั้นน่ะปล่อยให้ป๋าวางมือไปพร้อมเดวิดกิลผู้บริหารพร้อมกันแบบนี้มันทำได้ยังไงคุณปล่อยคงสังคังออกไป2คนแบบนี้จากสโมสรเนี่ยนะมันตลกมันมีไหมล่ะบริษัทไหนจะทำแบบนี้นะไม่มีหรอกมันเป็นเรื่องที่น่าหัวเสียจริงๆโอ้โหถือว่าปีเตอร์เคนยอนออกมาฟาดตรงนี้เนี่ยเขาใช้ประโยคภาษาอังกฤษว่า that's not about money that's stupidity หรือว่ามันไม่ใช่เรื่องเงินมันเป็นเรื่องความงี่เง่าซื่อบื้อแล้วนั่นเองนะจ๊ะรอดูแล้วว่าซึ่งตอนนี้เนี่ยนะกลุ่มทุนอินออสโดยเซอร์จิมแรดคลิฟและทีมงานพวกเขาเนี่ยกำลังเผชิญปัญหารอบด้านในการบริหารงานฟุตบอลให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปดูกุนซือผู้ชนะพาทีมเข้ารอบไปเรียบร้อยสำหรับมาโกซิลวากุนซือของฟูลแลมนั่นเองนะจ๊ะก็เชื่อว่าทีมเนี่ยเป็นฝ่ายที่เล่นได้ดีกว่าและควรจะเก็บยูไนเต็ดได้ตั้งแต่ในช่วงเวลาปกติแล้วแต่สุดท้ายคว้าชัยได้ในช่วงดวลจุดโทษก็ถือว่าไม่เสียหายอะไรนั่นเองนะจ๊ะโดยซิลวาสภาพแบบนี้เขาบอกว่า ซิลว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะคู่แข่งมีโอกาสก็จริงอ่ะแต่จะบอกว่าฟูลแลมคือทีมที่ดีที่สุดในวันนี้นะเล่นอย่างกล้าหาญเป็นตัวของตัวเองเราครองบอลเหนือกว่าเขาเพราะนั้นเราสมควรจะเข้ารอบแล้วเราแสดงศักยภาพตัวตน character ออกมาเนี่ยนะแล้วก็แก้ไขจุดบกพร่องได้ตลอดทั้งเกมเลยเนี่ยนะช่วงเวลาต่อเวลาเนี่ยโอ้โหซิลยิ่งภูมิใจในตัวลูกทีมเลยว่าเขาเล่นดีมากนิ่งมากสุดท้ายมาจบได้ตอนดวลจุดโทษก็โอเคต้องขอบคุณนักเตะฟูลแลมทุกคนและบอกเลยว่าแฟนบอลเนี่ยกำลังภูมิใจกับทีมชุดนี้รอบต่อไปเราเจอคริสตัลพาเลซเนี่ยมันคือลอนดอนดาร์บี้แล้วจะเป็นเกมที่ดีเพราะพาเลซก็เล่นได้ดีแต่ฟูลแลมก็ดีเหมือนกันยินดีกับฟูลแลมด้วยที่เข้ารอบไปเรียบร้อยในรอบ8ทีมสุดท้ายของ FA คัพนั่นเองนะจ๊ะทีนี้เราไปดูการจับสลากการล้วงกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะสำหรับ FA คัพรอบ quarter final หรือว่ารอบที่ 6 นั่นเองนะจ๊ะก็จับกันมาล้วงกันมาเรียบร้อยนะโดย 4 คู่เนี่ยจะมีฟูลแลมเจอกับคริสตัลพาเลซนะจ๊ะเบรสตันนอร์ทเอนด์ดวลกับแอสตันวิลล่านะบอร์นมัธเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะโอ้โหซิตี้แม่งหวานเจี๊ยบเลยและปิดท้ายที่ไบรตันโฮฟอัลเบียนจะเจอผู้ชนะระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์กับอิปสวิชที่จะเตะกันในค่ำคืนนี้นั่นเองนะจ๊ะโดยการแข่งขันเนี่ยจะเกิดขึ้นนะในสุดสัปดาห์สิ้นเดือนมีนาคมนี้นั่นเองนะจ๊ะเอารอลุ้นกันแล้วกันนะสำหรับแฟนของทั้ง 8 ทีมที่จะเจอกันในช่วงสิ้นเดือนนี้นะอ่ะทีนี้ไปต่อกันที่เรื่องราวของพวกพี่พรีนะจ๊ะพี่มุมมาหามนอกจากจะผมจะพูดการไม่รู้แชมป์เรื่องที่สามแชมป์เรื่องครับการสภาเยอะเจะไม่รู้จะมา ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดนะโมซาลาห์ยักหน้าแล้วก็ยักเอวนะจ๊ะตัวรุกทีมชาติอียิปต์ซึ่งฤดูกาลนี้ฟอร์มโคตรดีนะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะยิงไป 25 ประตูกับ 17 แอสซิสต์นะจ๊ะและมีส่วนร่วมกับประตูทั้งหมดในฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ที่ 51 ประตูในวัย 32 ขวบนะและจะหมดสัญญาช่วงจบฤดูกาลนี้เจ้าตัวเปิดเผยว่าครั้งหนึ่งเขาเคยพูดคุยกับเจ๊แหวงนะจ๊ะอาร์เซนเวนเกอร์ตำนานบรมกุนซือของไอ้ปีศาจแดงไฟแดงอาร์เซนอลนะและเจ๊แหวงก็มอบคำแนะนำที่ดีที่สุดให้กับโมซาลาห์จนเขาเนี่ยนะปรับ mindset แล้วก็ยกระดับตัวเองรวมไปถึงพาลิเวอร์พูลบินสูงที่ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกตอนนี้อย่างเกือบจะ 99% แล้วก็ว่าได้นะจ๊ะ โดยบังโมให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกเลยว่าโอ้ยนี่นะจ๊ะโมบอกเลยนะจ๊ะนะจ๊ะโมเคยคุยกับเจ๊แหวงนะเจ๊แหวงเขาเคยมาที่แอนฟิลด์มาคุยกับโมนี่แหละนะยักหน้าแล้วก็ยักเอวโมก็ถามเขาเลยบอกว่าเอ๊ะตอนนี้ผู้เล่นที่ดีที่สุดเนี่ยต้องทำยังไงเป็นยังไงนะผู้เล่นยอดเยี่ยมหลายคนผู้เล่นที่ดีมันแยกยังไงนายจ๋าเจ๊แหวงบอกหน่อยนะเจ๊แหวงก็ตอบเลยบอกว่าผู้เล่นที่ดีและผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมความแตกต่างก็คือนักเตะยอดเยี่ยมเนี่ยนะไม่สนเลยว่าในสนามเขาทำผลงานได้ดีแค่ไหนเขาจะมีสมาธิแล้วก็รอคอยจังหวะของตัวเองอยู่เสมอนะจ๊ะและพวกเขาโฟกัสอยู่กับเกมตลอดเวลาเลยนั่นคือเรื่องสำคัญโมได้เอากลับมาคิด นั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นกับโมบางเกมโมเล่นไม่ดีเลยโมก็ทิ้งเกมไปหรือโมก็หงุดหงิดสุดท้ายแล้วเนี่ยนะโมเข้าใจความอารมณ์ความรู้สึกตัวเองในเกมแล้วโมก็ยักหน้ายักเอวและทำให้อารมณ์ของโมเนี่ยนิ่งขึ้นนะจ๊ะนายจ๋าดังนั้นเนี่ยนะโมมีความมั่นคงโฟกัสกับเกมมากขึ้นนะแม้ว่าจะไม่ได้เล่นดีสุดในทุกๆเกมแต่ถ้ามุ่งมั่นขอโอกาสเดียวเขียวเพลินนะจ๊ะยักหน้ายักเอวนี่แหละเจ๊แหวงแนะนำโมแบบนี้ว่าผู้เล่นที่ดีกับผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมต่างกันตรงนี้นะจ๊ะยักหน้ายักเอวซึ่งจะทำเห็นด้วยนะถ้าสังเกตดีๆฤดูกาลนี้เนี่ยบางโมบางเกมก็เงียบแต่พอเงียบปุ๊บขอช็อตเดียวจ่ายบอลเนียบๆให้เพื่อนทำประตูได้ขอช็อตเดียวแต่หลบยิงโค้งๆเข้าเสาหรือขอช็อตเดียวกับลูกจุดโทษที่ไม่มีบทบาทมาทั้งเกมแล้วมันยิงจุดโทษเข้าประตูไปอะไรแบบนี้ถือว่านี่คือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและแยกชัดเจนจากผู้เล่นที่ดีไปเรียบร้อยสำหรับโมซาลาห์ยักหน้าและก็ยักเอวนะจ๊ะนายจ๋าอ่ะไปดูที่หลุยส์เดอะไบทอมดีอาร์สนะจ๊ะปีกทีมชาติโคลอมเบียในวัย 28 ปีนะล่าสุดเตรียมตัวที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลแบบยาวๆแล้วเพราะเป้าหมายของเขาคืออะไรรู้ไหมคืออยากจะทำลายสถิติดาวซันโวสูงสุดของแข้งทีมชาติโคลอมเบียในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะจ๊ะ โดยฤดูกาลนี้ดิอาซทำไปแล้ว 13 ประตูในทุกรายการนั่นเองนะจ๊ะ ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นข่าวกับทั้งบาร์เซโลนาปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะว่าจะทะเยอทะยานจะย้ายทีมออกไป แต่ล่าสุดเดอะไบทอมดิอาซก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เรียบร้อยเขาบอกเลยว่าก็บางที อาร์ตว่ามันเกี่ยวกับสถิติที่แฟนๆก็โพสต์ตัวเลขในโซเชียลอาร์ตเห็นอยู่นะเรื่องของกองหน้าโคลอมเบียที่ยิงสูงสุดในพรีเมียร์ลีกอาร์ตบอกเลยว่าอาร์ตทำสถิติใกล้กับฮูโก้โรเยกาแล้วนะก็คนอื่นๆด้วยอาร์ตว่า น่ายินดีอาร์ตอยากจะอยู่ต่อและทำลายสถิติตรงนี้นะเพราะเนี้ยอาร์ตอยู่ในฟอร์มที่ดีแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ต่อไปแล้วก็ตอนนี้นักเตะโคลอมเบียมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเยอะด้วยเราก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้นักเตะโคลอมเบียด้วยเช่นเดียวกับที่ก่อนหน้านี้มีตำนานเราเคยทำไว้อะมีความสุขอยากจะทำต่อไปในอนาคตให้ได้ฮ่าฮ่านั่นคือหลุยส์เดอะไบทอมดีอาร์นะจ๊ะซึ่งถ้าไปดูสถิติเนี่ยพวกแกนะนักเตะโคลอมเบียมาหากินในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเยอะมากแต่ที่ทำสถิติเอาไว้ตอนนี้คือฮวนพาโบอังเคลอดีตกองหน้าของแอสตันวิลล่านะจ๊ะยิงไปในพรีเมียร์ลีกทั้งหมด 44 ประตูนะตอนนี้แล้วรองมาเนี่ยเป็นแฮมิลตันริการ์ดนะจ๊ะอดีตกองหน้าของมิดเดิลสเบอร์เนี่ยทำไว้ 31 ประตูรองลงมาเป็นฮูโก้โรดาเยกานะจ๊ะจากวีแกนแอตเลติกเนี่ยนะยิงไว้ 29 ประตูปัจจุบันหลุยส์เดอะไบทอมดีอาร์สยิงไปแล้ว 25 ประตูให้กับหงแดงลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหลืออีก4ประตูเทียบเท่าโรดาเยกา6ประตูเทียบเท่าริการ์ดนะจ๊ะแต่จะตามหลังฮวนปาบวงเคลเยอะอยู่นะอ้าวไปดูโทษแบนของแอนโทนีเดอะโรซิงกอร์ดอนกันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะโอ้โหแวนฟอร์หล่อเฟี้ยวมากล่าสุดเนี่ยนะโดนใบแดงในเกมที่แพ้ไบรตันตกรอบเอฟเอคัพไป 1-2 ที่เซนต์เรืองศักดิ์พาร์คเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยจ๊ะเล่นเอากุนซือจอมง่วงอย่างเอ็ดดี้ฮ่าฮ่าบอกเลยว่าจะอุทธรณ์โทษแบนแน่นอนนะจ๊ะกับการโดนแบน 3 นัดเนี่ยจะทำให้กอร์ดอนเนี่ยหมดสิทธิ์ลงสนามในนัดชิงชนะเลิศลีกครับที่จะดวลกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะเรื่องของเรื่องเนี่ยกอร์ดอนเลี้ยงบอลเข้าเขตโทษแล้วก็เอาแขนเอามือเนี่ยไปผลักใส่ จองพอฟานเฮเก้กองหลังของไบรตันแล้วก็โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปนั่นเองนะจ๊ะเอ็ดดี้ฮาวสัมภาษณ์แบบนี้บอกว่า มันโหดร้ายพี่ใบแดงใบเนี้ยก็จากที่เห็นในสนามก็รู้อยู่แล้วมันโหดร้ายกัน เกินไปพี่มันก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับกอร์ดอนเลยเดี๋ยวขอไปดูภาพช้าก่อนนะแต่ว่าสิ่งที่เห็นทุกคนก็บอกเลยว่ามันไม่ได้มีเจตนาหรอกพี่มันคนเราก็โดนกันได้มันโอ้โหน้องกอร์ดอนมันก็ผิดหวังเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องอุทธรณ์จะพยายามทำไม่ได้แล้วกัน ตามนั้นนะ นั่นคือกุนซือจอมง่วงอย่างเอ็ดดี้ฮาวซึ่งจะทำดูแล้วนะช็อตของกอร์ดอนทำทำไมก็ไม่รู้งงเหมือนกันอยู่เดียวมือไปผลักหัวเขาซะงั้นก็เลยโดนใบแดงไปและซึ่งถ้าพลาดเกมชิงลีกคัพกับลิเวอร์พูลนี่ ตัวสังคังเลยนะตัวนี้นะไปดูที่อนาคตของเควินเดบรอยน์นะครับในกระเทยกันหน่อยจะ playmaker ทีมชาติเบลเยียมนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะในวัย 34 ปีเนี่ยเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับซิตี้ในช่วงจบฤดูกาลนี้แต่เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือเดอะโรคจิตของเรือรบสีฟ้าแมนซิตี้เนี่ยก็ประกาศชัดเจนว่าอยากให้เดบรอยน์เนี่ยอยู่กับทีมต่อไปนะแต่ต้องคิดให้เร็วแล้วก็ต้องแจ้งสโมสรแล้วเพราะว่าเหลือเวลาประมาณ 3 เดือนตรงนี้ก่อนจะหมดสัญญาเนี่ยนะจ๊ะเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษรายงานนี้ฟังหูไว้2หูนะเขาบอกว่าเดบรอยน์เนี่ยเตรียมจะอยู่กับซิตี้ต่อไปนะจนจบฤดูกาลหน้าหรือ 2025-2026 นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็คือวางเป้าหมายว่าจะไปเล่นฟุตบอลโลกกับทีมชาติเบลเยียมต่อด้วยเพียงแต่ว่าสัญญาใหม่ 1 ปีเนี่ยนะค่าเหนื่อยจะลดลงจาก 375,000 ปอนด์เนี่ยเหลือแค่ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หายไป 60% นะและเป๊ปก็มั่นใจว่าเดอบรอยจะอยู่กับทีมต่อไปและจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็น senior ช่วยเป๊ปเนี่ยผลัดถ่ายทีมเลือดใหม่เข้าสู่ซิตี้นั่นเองนะจะเอาตามนี้นะซึ่งดูแล้วถ้าเกิดอยู่ต่อแล้วค่าเหนื่อยลดไป 60% จะว่าเดอบรอยไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเงินเขารับมาเยอะแล้วเพียงแต่ว่าบทบาทของเขาเนี่ยจะอยู่ต่อเพื่อเป็นตัวสำรองเพื่อช่วยน้องๆปรับตัวนั่นเองนะจ๊ะไปดูเรื่องที่เจ๊ดำก็โอ้โหมองว่ามันก็เป็นอุบัติเหตุที่มันก็มีความเจตนาเล็กๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจังหวะปะทะกันของเลียมโรเบิร์ตผู้รักษาประตูของมิลวอลที่ส่งติงเนี่ยถีบเข้าไปที่กกหูของชองฟิลิปมาเตต้าเนี่ยนะจนทำให้ต้องปฐมพยาบาลอยู่นานแล้วก็เลียมโรเบิร์ตโดนใบแดงเอมาเตต้าต้องส่งไปโรงพยาบาลเนี่ยเล่นเอาสตีฟแพริชประธานสโมสรคริสตัลพาเลซเนี่ยกล่าวหาเลยบอกว่าโอ้โหเนี่ยทำเสี่ยงแบบนี้ให้เพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยเสี่ยงถึงอันตรายถึงชีวิตเลยนั่นเองนะจ๊ะโดยสตีฟแพริชเนี่ยนะก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าโอ้นี่เป็นการปะทะที่ชุยที่สุดนะบนสนามฟุตบอลเท่าที่แพรเคยเห็นมาเลยต้องกลับไปทบทวนตัวเองนะน้องเลียมนะจังหวะแบบนี้ทำให้เพื่อนร่วมอาชีพตกอยู่ในอันตรายบางทีเนี่ยอาจจะถึงชีวิตด้วยซ้ำไปนะเป็นเรื่องยากมากเลยที่จะไปโฟกัสเกมที่เหลือเพราะอะไรเราเป็นห่วงชองฟิลิปมาเตต้านี่คือการปะทะที่โคตรจะแย่ก็ถือว่าประธานสโมสรพาเลซนี่ยั่วมากกับเรื่องนี้นะต่างกันกับผู้จัดการทีมของมิลวอลอย่างอเล็กซ์นิวนะจ๊ะก็ให้ความเห็นเรื่องนี้บอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่ได้ตั้งใจก็แง่ละลูกทีมมึงนี่ว่าโอ้โหแต่ดูจากภาพเจ๊ดำไม่กล้าดูคลิปนะน่ากลัวมากดูจากภาพเนี่ยโอ้โหส่งติงเนี่ยถีบเข้ามาแบบนี้นี่มันหนักมากนะเล่นเอาอเล็กซ์นิวเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่า นิวว่าบอลมันข้ามแนวรับมาแล้วน้องเลียมก็ตัดบอลน่ะน้องมันก็ทำแบบนี้มาตลอดนั่นแหละแต่ว่าครั้งนี้มันตัดสินใจผิดแล้วก็ปะทะกันกะจังหวะผิดก็โดนใบแดงไปเกมก็ยากสำหรับเราแต่ว่านิวว่าน้องเลียมมันไม่ตั้งใจนะมันไม่มีเจตนาทำร้ายคู่ต่อสู้หรอกเพราะนั้นก็ขอให้ชองฟิลิปมาเตต้าหายไวๆก็แล้วกันนะขอให้ปลอดภัยทุกคนหวังแบบนั้น จ้าทีนี้ไปต่อที่อาการบาดเจ็บของชอมฟิลิปมาเตต้าจะนำไปเช็คมาเรียบร้อยก็มีการผ่าตัดแล้วก็เย็บนะจ๊ะบริเวณหลังหูเนี่ยเขาบอกว่า 25 เข็มด้วยกันนะแล้วก็สแกนศีรษะการกระทบกระเทือนสมองเนี่ยทีมแพทย์เนี่ยบอกเลยว่าผลสแกนทั้งหมดออกมาไม่มีปัญหาและ JP หรือว่าชองฟิลิปมาเตต้าก็รู้สึกโอเคดีเขาจะพักฟื้นหลายวันหลังจากนี้นะแพทย์สโมสรจะทำงานร่วมกับแพทย์ของโรงพยาบาลเนี่ยนะแล้วก็จะใช้ความเป็นมืออาชีพของเราเพื่อรักษามาเตต้าให้หายปลอดภัยแล้วขอบคุณทุกคำอวยพรด้วยนะจากที่มาเตต้าได้รับแล้วก็สโมสรด้วยนั่นเองแต่มันมีเรื่องมากกว่านั้นพวกแกอันนี้น่าเกลียดมากไอ้แฟนมิลวอนมันแสบอยู่แล้วแต่เรื่องนี้คือเขาไปเช็คมาในกล้องถ่ายทอดสดหรือแม้แต่คนที่อยู่ในสนามได้ยินเลยตอนที่ปฐมพยาบาลชองฟิลิปมาเตต้าอยู่แฟนมิลวอลแม่ตะโกนบอกว่าตายไปเลยตายไปเลยตายได้ก็ดีตายไปซะอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งแม่งเอาผิดไม่ได้เพราะอะไรนี่เป็นการแบบพูดแบบอาจจะพูดลอยๆก็ได้แต่คือมันมีการปฐมพยาบาลผู้เล่นอยู่ตรงนั้นไงทำให้ทางFA เนี่ยก็เอาผิดแฟนมิลวอลเหล่านั้นไม่ได้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะตามนั้นเนี่ยนิสัยเป็นอย่างนี้แฟนบอลที่มันไม่ดีนะเพราะนั้นอย่าไปทำตามนะจ๊ะไปต่อที่อดีตกุนซือสมองเพชรเฮดเป็ดเฮดไก่ของน้องนิก NR อย่างราฟาเบนิเตสนะจ๊ะที่เคยคุมลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันมาแล้วรวมถึงมาดริดและอินเตอร์มิลานเนี่ยนะเจ้าตัวก็บอกว่ารอ โอกาสที่จะกลับมาทำงานในพรีเมียร์ลีกครั้งเพราะว่าเขามีความสุขมากที่นี่นะก่อนหน้านี้เคยพานิวคาสเซิลตกชั้นแล้วก็พาเลื่อนชั้นมาคุมหลายหลายทีมในอังกฤษด้วยเจ้าตัวสัมภาษณ์แบบนี้หลังจากปฏิเสธโบตาโฟโกทีมในบราซิลไปเรียบร้อยเขาบอกว่าเบว่ามันเกือบจะเกิดขึ้นแล้วล่ะการไปคุมโบตาโฟโกเนี่ยคุยกันไปคุยกันมาโอ้แต่มันไกลบ้านไปหน่อยเดินทางไม่สะดวกวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มาเนี่ยนะแม่รอคอยโอกาสจากพรีเมียร์ลีกเพราะพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่เบชอบก็ต้องรอโอกาสและหวังว่ามันจะเข้ามาหลังจากนี้อีกไม่นานตามนั้นนะสำหรับโอกาสของราฟาเบนิเตสนั่นเองนะจ๊ะกุนซือในวัย 64 ปี เคยโดดเด่นกับทั้งลิเวอร์พูลนะพาลิเวอร์พูลพาคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกมหัศจรรย์อิสตันบูลปี 2005 นะเคยคุมเชลซีชั่วคราวแต่ก็คว้าแชมป์ยูโรป้าด้วยนะจ๊ะแล้วก็พานิวคาสเซิลตกชั้นเลื่อนชั้นนะคุมเอเวอร์ตันแต่ก็โดนปลดหลังจากนั้นก็เงียบหายไปมาเป็นกูรูอยู่พักหนึ่งนะอ่ะไปดูกันที่คาร์โล อันเชล็อตตินะจ๊ะกุนซือมาดเนียบชาวอิตาเลียนของเรอัลมาดริดนะล่าสุดแพ้เรอัลมาดริด1-2เจ้าตัวยอมรับเลยว่าโอ้โหผลการแข่งขันแบบนี้เสียหายต่อการลุ้นแชมป์ของทีมนั่นเองนะจ๊ะอันเช่สัมภาษณ์แบบนี้ว่าแจ้ว่าการแพ้ในช่วงนี้ของฤดูกาลเป็นความเสียหายนะเราต้องตอบสนองให้ดีกว่านี้เกมนี้เป็นเกมที่แย่แต่ว่าเราเริ่มต้นได้ดีหลังจากนั้นเนี่ยเรารักษามาตรฐานของทีมไม่ได้ช่วงหลังเราเล่นดูดีขึ้นมีแบบแผนมากขึ้นแต่เกมนี้มันไม่ใช่นะเราเสียบอลเยอะมากเลยนะสุดท้ายเนี่ยนะหวังว่าเกมนี้มันจะปลุกให้เราตื่นในการเจอกับแอตมาดริดในแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่าการลุ้นแชมป์ในลาลีกามันส่งผลกระทบจากการแพ้เกมนี้นั่นแหละเดี๋ยวรอดูว่าเจอกับแอตมาดริดในมาดริดดาร์บี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ16ทีมสุดท้ายจะเป็นยังไงต่อสำหรับราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะจ๊ะไปดูที่อิสโกอาราคอนกันหน่อยนะจ๊ะอดีตกองกลางของมาดริดที่ไปเล่นอย่างยอดเยี่ยมให้กับเบติสตอนนี้และทำประตูได้ด้วยเนี่ยในชัยชนะที่เบติสชนะมาดริด 2-1 เจ้าตัวขอโทษแฟนบอลมาดริดเพราะว่ายังรักอยู่นะแม้ว่าจะฉลองประตูชัยแรงไปนิดนึงนั่นเองนะจ๊ะโดยอิสโก้บอกแบบนี้ว่าโอ้พี่อิสหมดแรงเลยพี่การชนะมาดริดได้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะโอ้เราต้องมุ่งมั่นต่อไปเป็นเกมที่ยากมากเพราะมาดริดมีนักเตะระดับโลกเยอะมากเลยนะส่วนการฉลองประตูเนี่ยนะอิสก็มามอบให้เมียอิสแล้วกันเพราะเมียอิสเนี่ยนะเข้ามาชมด้วยและอิสเองก็ทำสารคดีเกี่ยวกับการฟื้นจากการบาดเจ็บอยู่ต้องขอโทษแฟนมาดริดด้วยอิสยังรักมาดริดอยู่เสมอแหละนะมาดริดอยู่ในใจของอิสเสมอเลยเพราะนั้นตอนนี้อิสต้องขอโทษด้วยที่อิสฉลองมากไปนิดนึงก็ถือว่าเข้าใจได้นะจ๊ะแต่ไม่รู้แฟนมาดริดจะเข้าใจแบบนี้หรือเปล่านั่นเองนะอ่ะปิดท้ายกันที่เรื่องราวของโรเบโตเดแชบี้กันหน่อยนะจ๊ะกุนซือหัวร้อนของโอลิมปิกมาร์เซยนะล่าสุดเคยประกาศแล้วบอกว่าจะไม่กลับมาทำงานที่ฝรั่งเศสอีกครั้งถ้าเขาอำลาโอลิมปิกมาร์เซยและสื่อในอิตาลีอย่างกาเซต้าเดโลสปอร์ตรายงานแล้วว่าตอนนี้เดแชบี้เป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้ามารับงานที่ยูเวนตุสต่อจากติโก้มอตต้าเนี่ยนะจ๊ะเขาบอกคริสเตียโนจุนโตลี่เนี่ยผอ.กีฬาของยูเวนตุสเนี่ยนะได้เจอกับทางฝั่งของโรเบโตเดแชบี้นะแล้วก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยแต่ไม่บอกว่าคุยเรื่องอะไรเขาก็เลยไปลิงก์ว่าเป็นเรื่องตำแหน่งการคุมทีมของติโก้มอตต้าที่พาทีมตกรอบโคปาอิตาเลียเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแพ้เอมโปลีทีมห่วยแตกทีมหนึ่งไปเนี่ยนะจ๊ะเล่นเอากาเซต้าเดโลสปอร์ตยืนยันและบอกว่าตอนนี้เดชาบี้กลายเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมยูเว่ด้วยนั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าเก้าอี้ของมอตต้าตอนนี้เริ่มจะอุ่นไปทางร้อนแล้วนั่นเองนะเขาบอกกันว่าจะจบฤดูกาลนี้ไปก่อนและยูเวนตุสจะปลดเตโกมอตต้าและตั้งโรเบโตเดชาบี้ถ้าข่าวตอนนี้เขาว่าแบบนี้จากลากาเซต้าเดโลสปอร์ตนั่นเองนะจ๊ะเอ้าช่วงท้ายแบบนี้นะจ๊ะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะ ไข่กรูมมิ่งเขามีโปรลับให้เฉพาะแฟนช่องเจ๊ดำนะจ๊ะ ย้ำนะ6โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนี่ยนะจ๊ะ ถูกสุดเลยเหลือเพียง 1,400 บาทเท่านั้นนะ ราคานี้ห้ามพลาดมีระยะเวลาแค่ 6 ชั่วโมงเท่านั้นนะจ๊ะ ย้ำนะทุกคนนะว่าการกำจัดขนไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับผู้ชาย หรือเพศไหนก็ตามเนี่ยนะ ขนาดพวกแกยังชอบสาวๆที่เขาดูแลตัวเองอะไรแบบนี้ถูกไหมสะอาดสะอ้านนู่นนี่นั่นเกลี้ยงเกลาก็ว่านไปเนี่ยสาวๆเขาก็ชอบเหมือนกันชอบหนุ่มๆที่ดูแลตัวเองเหมือนกันใช่ไหมล่ะเพราะนั้นเนี่ยไข่กรูมมิ่งเนี่ยเขาตอบโจทย์แล้วก็ใช้ได้กับทุกส่วนเลยนะจ๊ะผู้หญิงที่ดูเจ๊อยู่เนี่ยสนใจก็ซื้อไปลองกันได้นะเพราะเจ๊เองก็เป็นหนึ่งคนที่ใช้เองจริงนะใช้จริงๆแต่ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าตอนนี้ของปลอมแม่งระบาดหนักมากพวกแกทางแบรนด์แจ้งมาว่าของแท้เนี่ยกล่องต้องเป็นสีเบจเท่านั้นนี่เป็นสีนี้เท่านั้นเลยนี่ฝากด้วยนะตามนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะกล่องของแท้ต้องเป็นสีเบจเท่านั้นตามนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะไม่มีราคาแบบหลักร้อยนะไม่มีนะถูกสุดตอนนี้คือ 1,400 บาทนะจ๊ะใครสนใจของแท้ก็จิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะกับเครื่องเล็มขนนอกใจอย่างไข่กลูมิ่ง <laughs> อ่ะเหมือนเดิมนะจ๊ะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะๆก็แล้วกันนะแล้วก็ฝากสนับสนุนคลิปนี้ด้วยเพราะว่ามีไข่กรูมมิ่งเข้ามาถ้าเกิดยอดวิวดียอดไลค์ยอดแชร์เยอะเขาจะได้มาสนับสนุนช่องเจ๊ดำบ่อยๆนั่นเองนะอีหอยหลอดทุกคนฝากด้วยแล้วกันเนาะแล้วติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มนะจ๊ะเอ้าเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันด้วยรอยยิ้มกว้างๆกันแล้วกันเรื่องอะไรแย่ๆช่างมันใครเชียร์ยูไนเต็ดอดทนนะเราต้องอดทนไปด้วยกันผ่านช่วงเวลายากเย็นแบบนี้ไปด้วยกันเจ๊ดำเป็นกำลังใจให้นะแล้วอย่าลืมพวกแกก็เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยกันแล้วกันกับการเชียร์ยูไนเต็ดในช่วงเวลาแบบนี้นะจ๊ะเอ้าขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของพวกแกทุกคนเลยนะขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้สวัสดีไปเว้ย